ปู่ร่างท่านปู่อือรือ อือรือนาคราชด้านล่างเหมือนก็ เชิญมาอยู่ตรงนี้แล้ว
อ๋ออยู่ด้านในอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ
อยู่อยู่ตรงนี้แน่โยมองค์นี้องค์นี้
องค์ไหนฮะ
อ่าองค์ด้านหน้าอ่า
อ๋อที่เป็นหลายเสียนใช่ไหมฮะอ๋อนี่ปู่อือลือใช่ไหมครับ
อ่าด้านหน้านี่เป็นปู่อ่านี่นี่เป็นปู่ อ่าปู่อือรือนาคราช
อ๋อสาธุสาธุ
จ้า แล้วก็ตรงตรงฝั่งโน้นก็จะมีปู่อีกองค์หนึ่งคือปู่นาคินโดยฝั่งตัวฝั่งฝั่งทางมุมโน้น
เออ อืมนะฮะ
อ่าตรงนี้ฝั่งทางมุมทางโน้นแต่ว่าเราต้องเดินต้องเดินไปไกล
อ๋อจะมีอีก อ๋ออ๋อปู่นาคินอันนี้ปู่
อ่าต้องเดินอีก อ่าใช่ อันนี้เจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าปู่อ่าเจ้าย่าศรีปทุมมาแล้วก็นาคีนาคาซึ่งเป็น
อือลือที่อยู่องค์หน้า อ๋อแล้วก็
อ่าตามที่เราศึกษาประวัติก็คือเป็น โอรสธิดาเนาะ
ครับ
แล้วก็องค์องค์ด้านหน้านี้ก็จะเป็นปู่อือรือนาคราช
อ๋อปู่ปู่ ปู่ศรีสุโธนี่เป็น บุตรของปู่อือลือ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ่านี่หมายหมายถึงนาคีเอาองค์องค์นาคีนาคา
อ๋อ อ๋ออ๋อองค์ซ้ายขวาอ๋อครับผมครับผม
อ่าเป็นเป็นบุตรของของ
ขอขอโทษครับ
อ่าองค์อ่าเจ้าปู่เจ้าย่าแต่ว่าปู่ปู่อือลือก็ท่านก็เป็น
อืมอืม โอ้นี่นี่นี่เป็นหนองน้ำที่โบราณ พอสมควรใช่ไหมอาจารย์
อ่าอ่าเดิมเดิมทีก็เป็นหนองน้ำเก่าแต่ว่าตรงนี้เป็นความอ่า อ่าเขาเรียกมองการไกลของเจ้าคุณนุชท่านท่านได้มาสะมาขุดสระเพื่อแถวนี้แต่ก่อนจะแห้งแล้งมากแล้วก็หาน้ำลำบากมาก
อืม อืมอืม ครับ
ชาวบ้านก็จะไปหาน้ำที่นู้นที่ลำสะเทศแต่ตั้งแต่ท่านมาพัฒนาท่านก็มาขุดสระหลังใหญ่แล้วทำเป็นประปาหมู่บ้าน
อืม อืม
เมื่อทำเป็นประปาแล้วตอนนี้ชาวบ้านก็ได้ใช้น้ำสบายโดยโดยความ
อืมอืม
โดยการมองการไกลของของเจ้าคุณหลวงตานุชของเรา
นี่ครับ
เนี่ยคือได้ทั้งน้ำทั้งวัดทั้งวาทั้งหมู่บ้านท่านทำให้หมดทุกอย่างเลยเจ้าเจ้าคุณท่าน
<laughs> โอ้โห ครับนี่เป็น
ท่านทำให้ทุกอย่างเลยจ้ะ
โอ้ผมขนหัวลุกเหมือนกัน <laughs> เนี่ยสัมผัสปู่ได้แต่ไม่รู้นะแต่ว่าผมก็จะเนี่ยฮะเห็นไหม
จ้ะเออใช่เออขนลุก
นี่ <laughs> เออก็เป็นอย่างเงี้ยก็ ก็ กราบปู่นะครับว่าผมทำ
คือคือ
มาทำให้ญาติโยมหรือญาติธรรมทั้งหลายได้มาสร้าง
จ้ะ
วัดช่วย เอ่อเจ้าพระคุณ เอ่อรุดนะฮะก็เป็นเอ่อเดี๋ยวผมก็ไปถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่จะมาช่วยสร้าง
จ้ะจ้ะ อันนี้อันนี้คนที่คนที่ท่านที่ที่พูดเนี่ยคือคือเขาตามตามความเชื่อชาวบ้านก็เคารพศรัทธาคือว่าเหมือนเหมือนเขา เขารู้จริงๆว่าว่ามีว่ามี
จริง ครับ
จ้ะ
แต่ผมเชื่อว่าก็ก็เป็นเรื่องจริง
จ้ะ
ที่มี
<laughs> น่ามีมี
<laughs> แต่แต่ก็นะครับเพราะว่าคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่ว่า
แต่
อ่าได้ยินครูบาอาจารย์ บางท่านก็บอกว่าถ้าบุญไม่สัมพันธ์หรือไม่เป็น เอ่อ เป็นอะไรอ่ะเป็น ชาติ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 กำเนิดมาเป็นพญานาคก็ก็อาจจะไม่ไม่ไม่ได้
จ้ะ จ้ะ
ก็สื่อไม่ได้ก็เลยกลายเป็นคนที่สื่อไม่ได้ก็กลายเป็นอ่าไม่ไม่ค่อยเชื่อ
จ้ะ
เพราะว่า อ่า ท่านพญานาค ท่านก็เป็นกายทิพย์เนาะเป็นกายทิพย์ร่างทิพย์ไม่ใช่กายหยาบก็จะบางท่านก็อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับอ่านี่ก็
ใช่ ใช่ แล้วก็นี่วิหารนี่ก็ด้วยพลังศรัทธาไม่ได้จ้างนะโยมชาวบ้านช่วยกันทำ
อ่าเดี๋ยว อืมอืม
เนี่ยญาติโยมมาช่วยกันทำหมดแล้วก็ช่วยกันออก
ครับ
ออกปัจจัยซื้อคนนั้นซื้อนู่นซื้อนี่แล้วก็มาช่วยกันทำ
อ่าอ่าเดี๋ยวผมกราบ
คือทำถวายปู่จริงๆนะ
ผมกราบปู่ อ๋อเดี๋ยวจะมาบ่อยอยู่
ญาติโยมก็แวะเวียนมามาอยู่เรื่อยตั้งแต่ตั้งแต่ที่มาทั้งรู้จักไม่รู้จักเขาบอกว่า รู้สึกว่าจะมีเขาก็เลยมามาแล้วเขาก็เจอจริงๆจ้ะ
อืม ให้ให้เห็นปาฏิหาริย์น้ำในสระเลยใช่ไหมอาจารย์
ก็มีมีคนเห็นมีคนเห็นจ้ะ
อ่าเนี่ยครับเป็น ปู่ศรีสุทโธนะครับแล้วก็ปู่อือลือนี่เป็นองค์กลางนะครับปู่อือลือนะครับ จริงๆแล้ว ที่ตะที่อาจารย์อยู่อยู่ใกล้พญานาคราชทั้งทั้ง ทั้งสองสามองค์เนี่ย อาจารย์คิดว่าพอพอรู้ไหมว่าพอได้พอเขามา สัมผัสอ่าพระอาจารย์ได้ไหมครับ
ก็ก็ถ้า ก็ก็คงประมาณโยมแหละโยมก็คงประมาณโยมบางเวลาที่เราทำ
อืม
พิธีอะไรก็ขนลุกขนพองแต่ว่าถ้าถามว่ามี อ่าสัมผัสรู้เลยจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโยมที่เป็นเจ้าพิธีเข้ามาทำแล้วเขาก็
อืม
เราก็เราก็ทำ อ่าเหมือนกับ อ่าเชื่อตามที่โยมบอกเพราะว่าเราก็ถ้าถ้าใครมาเราเชื่ออะไรแล้วแล้วเราไม่ทำความชั่วเราทำความดีอาตมาว่าดีกว่าคนที่ไม่เชื่ออะไรแล้วก็ทำตามใจตนเองมากกว่า
อืม อืม
จ้ะ
แต่พญานาคราชเนี่ยผมก็พอได้รู้สึกตามพระตามอาจารย์ สำนักต่างๆที่เขาสัมผัสได้เขาบอกว่า ถ้าถ้าคนหัวลุกเนี่ยแสดงว่าเขาก็พอสัมผัสได้นิดหน่อยหรือไม่มาก
ใช่ ใช่
แต่ผมก็ผมไม่เข้าใจว่าคือถ้าผมไปสัมผัส ตามเมื่อกี้เหมือนอย่างเมื่อกี้ก็ขนลุกไม่ว่าไปที่ไหนก็ขนลุก
จ้ะ
ผมก็เลยไม่รู้ว่า จริงๆแล้วมันมันคืออะไรขนลุกมันอยู่ๆก็ลุกมาเราเรากลัวหรือว่าเรา เราวิตกอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เข้าใจผมเลยถามอาจารย์ว่า
เออ น่า
อ่าในฐานะอาจารย์ที่อยู่กับสิ่งเหล่านี้ครับ
ก็ก็มีความรู้สึกคล้ายๆกันกับโยมอะเวลาที่เราทำพิธีเราก็จะมีความรู้สึกขนลุกขนพอง
ก็คิดว่านะ อืมอาจารย์เวลาสวดมนต์รู้สึกว่าเข้ามาไหมฮะ
ก็ก็ก็มีมีความรู้สึก มีความเวลาที่เราทำพิธีอะไรนะนะ
อ่าฮะ
ก็จะมีความรู้สึกรู้สึกบ้าง
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าให้ให้ให้พูดตรงตรงฟันธงอาตมาก็ก็ไม่กล้าพูดแต่ว่าจะมี
<laughs>
มีโยมที่
เอาเป็นว่าขนหัวลุกเหมือนกันกับผม
ใช่ใช่
<laughs> โอเคครับอ่าก็อ่านะตามนั้นนะครับเพราะว่า
ถ้าถ้าเราถ้าเราโดยโดยความเอ่อที่
สิ่งเหล่านี้
ครูบาอาจารย์หรือว่าญาติโยมที่เข้ามาเขาก็บอกว่าท่านท่านมา อ่าเหมือนกับเป็น อ่าถ้าเป็นภาษาบ้านเราคือเป็นญาณทิพย์อะไรท่านก็มาสัมผัสเหมือนกันอย่างนี้ลักษณะนี้นะ
อืมอืมครับครับ
แต่ว่าเราแต่ว่าเราอยู่ใน อ่าตรงนี้
เหมือนท่านรับรู้มาครับ
ใช่เหมือนเหมือนท่านรับรู้ว่ามีคนเคารพศรัทธากราบไหว้อยู่ท่านก็มาอะไรทำนองนี้ครับ
มา อืม ครับผม อืม
ตรงนี้ก็เป็นอีกพระหนึ่ง ตรงนี้เป็นป่าจัดอาตมาจัดปฏิบัติธรรม
นะได้
ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบธันวาทุกปี
ปู่นาคิน
แต่ว่าปีปีนี้งดเพราะว่าอ่าสถานการณ์โควิดคืองดมาสองปีแล้ว
โอ้ ครับ
แต่ว่าปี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 สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้จะเริ่มจัดใหม่ก็จะมีพระกับโยมมาเยอะรวมทั้งพระทั้งโยมเนี่ยเวลาช่วงปฏิบัติธรรมก็ไม่ต่ำกว่าห้าร้อย
อืม เออนี่เป็นศาลาเหรอครับอาจารย์
อันนี้เป็นกุฏิรับรอง รับรอง อ่าเป็นรับรองเป็นเสาไม้ก็จะเวลาพระหรือโยม อ่ามาจากในเมืองหรือมามามาทำบุญ
ครับ
อ่าแล้วก็
จำศีลอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อ่ามามามาเวลามาทำบุญมากฐินพระป่าอะไรบางทีก็มาพักนอนแล้วก็
อืม
พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์พระเถระ บางทีท่านมาทางฝั่งอีสานท่าน ท่านก็มาพัก
อ๋อ
ก็จะเป็นกุฏิ กุฏิสงฆ์รับรองอะไรแต่ว่าญาติโยมก็จะนอนข้างล่างก็จะมีหลายห้อง
อ๋อ อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับอ่า
จะมีหลายห้องข้างบน
อ่ะนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับถ้า ใครดูอยู่นะครับสนใจอยากมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ นี่ก็เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ซึ่งพระอาจารย์ว่าเป็นสระแต่โบราณแล้วใช่ไหมอาจารย์
อ่าเดิมเดิมทีเป็นอ่าฝั่งฝั่งทางโน้นจะเป็นสระโบราณแต่ว่าอ่าท่านเจ้าคุณนุชท่านมา อ่ามาขยายขุดลอกแล้วก็ขยายเพิ่มขึ้น
ขุดลอกใหม่ อืม
สมัยก่อนก็จะเป็นสระน้ำแบบ เป็นหนองนะคนโบราณก็เรียกเป็นหนอง
ครับ
อ่าแต่น้ำก็ไม่ไม่อดนะแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าท่านก็ท่านมาก็มาขยายขยายใหญ่ขึ้น
อืม ครับ อืมอืม ครับ
โดยใช้งบประมาณส่วนตัวของท่าน
ครับ
อ่าส่วนตัวของท่าน
นี่เป็นพระอริยสงฆ์เจ้าที่ อยู่
แต่ก่อนแต่ก่อนชาวบ้านลำบากมากเรื่องน้ำเนี่ยลำบากมาก
อืมอืม
แต่ว่าพอยุคท่านมาพัฒนาก็สบายเลยทุกวันนี้มีน้ำมีน้ำประปา
ก็ได้ก็ได้สระน้ำลูกนี้ ก็ชาวบ้านก็มาใช้ที่ลูกนี้ใช่ไหมอาจารย์
เป็นประปาทั้งสี่หมู่บ้านเลยจ้ะ
อ๋อ
ประปาสี่หมู่บ้าน
อ่ะตอนนี้เรามาถึงปู่
ปูนาคิน
ปู่นาคินนะครับนี่เป็นอีกองค์หนึ่งที่อยู่ วัด แห่งนี้นะครับซึ่งเป็นวัดพระอาจารย์ ได้เป็นเจ้าวาดที่ดูแลอยู่นี่พระอาจารย์ปั้นเองหรือเปล่าครับ
อ่ะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ปั้นไป
ปู่นาคิน
อ่า ได้เชิญเชิญมาไปบูชา อ่าบูชาโดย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 ให้ช่างปั้น
อืม
ตามที่เรา อ่า
มิตรเห็น
อ่าบอกอ่าญาติโยมบอกว่าเอาประมาณนี้อะไรเงี้ยคนที่ท่านท่านท่านสื่อนะ
ครับ
จะจะประมาณนี้เจ็ดเสียนแล้วก็ประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ นี่เป็นทรงเอ๊ะไม่ค่อยเห็นนะเป็นเป็นทรง
อันนี้เป็นปู่นาคินนะมามาก่อนมามาตั้งแต่แรกๆที่
ปู่นาคิน
ที่มีคนสัมผัสก็คือ คือปู่สร้างองค์นาคินปีปีนั้น
ปู่นาคินอ๋อนาคินมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ปีนั้นจัดปฏิบัติธรรมที่
อืม
อ่าที่ที่ที่ศาลาที่วัดจัดปฏิบัติธรรมแล้วคราวนี้
อืม
อ่าโยมที่ท่าน กลางคืนพอสวดมนต์สวดมนต์ข้ามคืนลงมา ท่านมองเห็นว่าเหมือนมีพญานาคเต็มเต็มพื้นที่นะแล้วก็มีโยมใส่ชุดขาวเต็ม อ่าตรงตรงที่
อ๋อ ตรงนี้เลย
ตรงตรงที่นู่นตรงที่ตรงที่กุฏิอยู่ เพราะสมัยก่อนกุฏิตรงนั้นเป็นเป็นเป็นศาลแล้วก็เหมือนกับคล้ายๆว่าตรงนั้นเป็นที่อยู่ของท่านแล้วก็
อ๋อ
เหมือนเราถมแล้วก็อยากจะมีที่อยู่
อ๋อก็เลยมาทำตรงนี้อ๋อ
อ่าที่อยู่ งานทำตรงนี้ อันนี้อันนี้คือโยมที่เขา
อันนี้เป็นบ่อลึกไหมฮะอาจารย์
เอาเขาไม่ไม่เล็กเป็นบ่อเป็นบ่อ
อ๋ออาจารย์ทำให้อยู่
ตรงเนี้ยแต่ก่อนจะเป็น เป็นเป็นต้นโพที่ที่อันนี้คือรอบรอบต้นโพเอาไว้แล้วพอพอเขาท่านนิมิตเห็น
อ๋อ
เห็นเห็นปู่เนี่ยนะจะมีโยมที่เขานิมิตเห็นปู่นาคินเนี่ยและต้นโพที่อยู่ตรงเนี้ยจริงๆแล้วต้นโพไม่ได้ตายง่ายๆนะโยม
อืม ครับ ครับ
ต้นโพเนี่ยไม่ตาย